ว้าวไล่แล้วไล่แล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ ได้เพนแล้วบัดนี้เน่ๆๆหักขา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 ก่อน
สบายดีสบายดี สบายดี สบายดี
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ
เอา มื้อนี้พากันไป หางมน้องงมป่าก่อนมื้อนี้เด้อ ไปเบิ่งวิถีชีวิตนำกัน พาคนป่าไปได้นี่หลายๆคนเลย
สบายดี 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 สบายดี
เอาไป โอ้คักขนาดคักขนาด วิถีชีวิตมื้อนี้ทุกคน เลาะเลยเลาะเลย
เขายันสอน
ฮะ
เสียมัน
เสียมบ่ เอาไปขุดดิแล้ว โอ้โห อ้าว ขุดกระปูนี่แหละเฮ้ย
เออ
ระวังเหยียบน้ำเด้อ เกิบก็ไม่ถือนะเกิบกระหาดแล้วเพิ่นว่า เอาเอา สับหน่อย เออสับเอาหน่อยแม่
ไม่ใช่
เออนั่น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 เอาหน่อยสับหน่อย โอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้การย่างเลาะลงมาทางลุ่มพี่นะไปหาเลาะเบิ่งบ่อนสะปูสะปลาก่อน น้ำอยู่ทางเทิงมันแห้งเมื่อไหร่ ลงมาทางลุ่มเบิ่งก่อนว่าสิได้เพื่อแน่มื้อนี้ เห็นบ่ปลา
มันบ่เห็น
คันเห็นละปานเราได้สะเราได้ ใช่ไหมเลย
ยังเบื่อ มันกินละ กินไหม ฉัน ไม่ได้เห็นยัง นี่ โอ้ยชิว
สองมือจับปลาเพื่อสิจับปลามือเดียวเอาเพื่อนน้อยอีกแล้ว ลัดลัดลัดอยู่ตีนตัวนั้นเพื่อนน้อย
ตัวนี้บ่
เอามันเอามัน เออเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเลยเออ
ใหญ่บ่ป่า
เออ สะอ้อน้ำนะ
โอ้ย
โอ้โอ้ ปลารดปลารดปลารดจับ
มันน่ะสิลัดไอ้ช่างกะปิโอ้ยเนาะ มันตื่นนี่แหละ สิจับเองโอ้ยปิง ปิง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 
ไม่ยัง
ปิง
โอ้ สะอ้อ
ปลาเราได้นี่แหละว่าปิง เขียดอันนี้
กุ้งตัวใหญ่เบิ่งกุ้งนะ ตัวใหญ่
กินนะช่วง
เฮ้อ ไปยัง
ปิง กินนะช่วม
กินนะช่วม โอ้
ชิว
ฮะ สิไปไหน อะช่วมบ่
ว้าวชิว
ซิว
ช่วม
เอาหน่วยอยู่ตีนนี่นี่แถวตีนนี่
โอ้ยเขียด
เออ เออ เอ้าเอ้า ไปยัง ไปยัง เฮ้ย
เขียด
เขียด เขียดตะปาด เอาโย เบิ่งด้วยทางตีนนะนี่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  วันนี้เลยนี่
อาจารย์เอาเด้อ
เบิ่งเบิ่งเสือนี่ในตัวหนึ่งตัวแม่
ได้ช่องนั่นเลย
ช่องนั่นเลย ฮะ ไปยัง
อาช่วม
อาช่วมบ่อันนี้บ่มันบ่แม่นอาช่วมมากล้าเด้อ
ปลาซิวปลาซิว
สิเอาได้บ่น่ะ มันสิได้บ่
ปุ่นปุ่น
เมนป่ะ ได้พอแล้วบัดนี้แน่ๆๆหักขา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 ก่อน อันนั้นไม่ขามันนะ
มันยังสิ เหนียวเหนียวเหนียวก็หักกับเป็นดิ นี่มัน
แต่ว่าเนาะมันสิปล่อยไปได้บางรุ่นมันสิปล่อย ปุ๊บแล้วนี่แล่นไล่ไม่ได้ทันมัน
ตอนนั้นในฮันตู
มายังได้ยังโตหาได้ยัง เออ ไม่ได้เพื่อมันไม่เอาไปนำแล้วเถอะนานี่ มีมานเถอะนะ เอาเสื้อหม้อ
ปลากบไงกบไง
ลองมันไปเด้อ
อะก้อยกบประจำไป
กบตัวหนึ่ง <laughs> ลองมันไปเด้อบอกผู้ถือกบนะก็ได้
ว่ามันเห็นปลาสิละกบอ่ะ ไป
เลยมานี่เบิ้ง
กินกระซุก
สีดำนี่ กินได้บ่ เอากินมึงด้วยฮะ หวานนะ หมาเล็บ หมาเล็บแม่เอามาตัว หาปลาหาเพื่อก็ไม่ค่อยมีไปเลยนะมันมืดแล้ว เนาะน้ำก็เริ่มแห้งฝนก็เริ่มหาคือกัน
สวัสดีครับวันนี้ไปหาปลาดีกว่า
มีมันไปเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่
ได้แต่ปลาน้อยได้แต่ปลาใหญ่
อาตานี่ อาตานี่ได้กบตัวหนึ่งแหละครับ ปลามีแต่ปลาซิวปลา ปลา ไม่ใหญ่ เราไปทางนั้น ไปเลย
ก็คือมีเห็นป่าเลย
เราไปทางนั้นเมื่อเลย เมื่อพูดเลยแล้ว ไปเลยบักบัว ไป มันเขาได้กับตัวนึงละ บ้าเจ๊จ้าครับ
เออเก่งเก่งเก่งดึงอ้ายเกิดขึ้นได้ ดึง ดึงนะแม่ เอาแล้วดึงนะแม่โอ้ โอ้ โอ้ดึงนะแม่โอ้ โอ้ ดึงนะแม่เอาแล้วดึงไม่ได้ครับ
น้ำซัก ไม่ได้เลยเมื่อ นัดเดียว ว้าวแหละมานี่
แม่ ไปกลับกลับ
ไม่ได้แล้วก็เมื่อ
เออ
ได้เลยเมื่อกัน
ไม่ได้ซ้ำมันนี่กลับคืนกลับคืน
กลับคืนคือเรา
เอาทอเบิ่งดูมันสิได้ร้ายไปเลยระวังมันไปเด้อระวังมันไปเด้อ เออผือเอาเบิ่งวันนี้
แล้วมันเป็นตะกระดักตะกระเด็กนี่ก็กระปูกระข้ออีกระปูนี่ก็
เออ เดี๋ยวได้จักตัว
ในคณะเนาะ
เออนี่เลย
เอามาก่อนแล้ว
ได้กบตัวหนึ่งได้ปลาข้อเนื้อตัวหนึ่ง
ไม่ใช่กบกบนี่
แล้วก็กระปูเนี่ยนี่นี่นี่ปลาข้อกั้งทุกคนเลย หวานนี้ได้หลายกว่าวันนี้ โอ้ยเบิ่งกบก็ได้เนาะ
กบ
ก็จะจ้อยนะ
เออกระปูอี
เฮ้ยปิ้งปิ้ง
ฮะ ปลาลาดได้หาปลาลาดนี่นี่เนาะเบิ่ง
นี่ฟ้า
ปลาลาดนี่นี่ไม่เป็นปลารสได้เนี่ย นี่หายากนะทุกคนพันเนี่ย เริ่มใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
นี่กะนี่ปลาคอน้อยครับ
อืม
นี่ปลาคอใหญ่นี่
ไม่ใช่ปลาขยาย <laughs> ปลาขยาย
ก็ให้ด้วยนี่ นี่ครับ ปลาคอน้อย ก็เจ้า
เออมันกัดดังดูมันกัดดังดู นี่กัดนี่กบอันนี้ เอา นี่ให้มันกัดด้วย โอ้เจ้า <laughs> ไป
ค่อยได้ปะ นั่นเลย
ได้ปะ
นั่น ปลานี่ก็อ่อน มันไม่ได้
ว้าวว้าว โอ้หมอนี่
ให้กระลูก
ซ่อนอยู่กระเถิกเลยเฮ้ย แม่นบ่แว่สุโตนะ เอานะแม่หบมันนะเอาไปปิ้งไหม เอาเลยเอาเลยเอาเลยหบมันนะ
เอาเลยบ่ มันบ่ชอบมันบ่ชอบ
แบ่สุโตบ่นี่ฮะ
แม่อีดำดี
อ๋อแม่บักหลาดเพิ่นสิแล่นเข้าไปเพิ่นน่ะ
อันนั้นโอ้มาเอาเมื่อ ลูกมัน
ไล่มือไล่มือ เห็นแล้วแบ่นี่แบ่พ่อสุโตฮะ
บ่แม่นี่แม่อีดำดีแม่สีดำเสีย
อ๋อแบ่อันนี้ได้สามีได้เซ
บ่ เอาแม่หกมันน่ะดึงไม่ละ
บ่อย่าไปดึงนะ เอาเก็บเอาระวังมันซนโหมึงเด้
ใช้ในคุกนั่นแหละใส่อีสังอันนี้คุกเข้าอันนั้น
เขาไหน
เข้า
มีร่างบ่
เขียนนี่ทอมใช้นาน เอาไป
ถือเอามันถือเอาเฮ้ยแล้วถือเอา กินได้บ่สุโตก็กินบ่ เนี่ยกินแล้วถือเอา ปลา ได้หบแบ่บ่
เออ
เอา อย่ายู่มันอีหลัด พอไปยู่มัน
แซ่บไหม
ว้าวไล่แล้วไล่แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ เออ เออ
ว่าได้